สวัสดีครับศรการยางครับวันนี้ต้องขออภัยผู้ที่สัญจรไปมานะครับ คิวอาจจะเยอะนิดนึงนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะตรงนี้นะครับด้านหลังก็ยังมีอีกอยู่ สองสาม คันนะครับรวมคิวตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดคันที่รอคิวเปลี่ยนยางใหม่นะครับของร้านศรการยางนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับบางครั้งอาจจะเหยียบล้ำเส้นไปหน่อยนะครับแต่เราพยายามเก็บรถนะครับไม่ให้ล้ำเส้นสีขาวไปนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่ให้ลูกค้าแบบว่ามาแล้วอันตรายแก่ผู้อื่นนะครับในการการไปสัญจรกันมานะครับผมต้องขอไปจริงเพราะว่ามันล้นจริงๆนะครับจนเอาไม่อยู่ล้นทางเลยแล้วตอนนี้ต่อคิวไปถึงข้างหลังนะครับมาดูครับว่าส่วนใหญ่ยางขายได้เป็นตัวไหนนะครับความนิยมตอนนี้เป็นแบบไหนหนึ่งนิยมราคาถูก เพราะว่าเศรษฐกิจมันแค่นี้นะครับอย่างดีสโตนตัวนี้ก็ยังเป็นยางที่ว่าใส่หน้าแทบจะเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับถ้าว่าเป็นตัวราคาไม่แพงนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวใหม่เป็นดีสโตนสี่ศูนย์หนึ่งพัทนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันแค่นี้ใส่แค่พอวิ่งงานได้ก่อน นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยถ้าเอาเป็นตัวเกรดดีก็เป็น จี ที Bridgestone นะครับถ้าเอาเป็นเกรดใช้ได้ก็เป็นดีสโตนของเรานะครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นของคาริโอราคา ห้าพันสองร้อย นะครับที่ลูกค้ายังนิยมใส่อยู่นะครับส่วนด้านหลังโน้นก็จะเป็นดีสโตน จี ที ต่อคิวกันอยู่นะครับด้านหลังโน้นนะนะครับก็คิวอย่างที่ท่านเห็นนะครับตอนนี้เราเพิ่มพนักงานนะครับ ทั้งหมดตอนนี้เป็นสิบคน นะครับเป็นพนักงานใส่ยางทั้งหมดตอนนี้อยู่สิบคนนะครับไม่ต้องกลัวรอนานครับถึงรถจะเยอะแค่ไหนนะครับเราทำไว้แน่นอนนะครับความกระตือรือร้นของพนักงานเรามีตลอดนะครับและบอกตลอด เราซึ่งสอนกันมาเพราะเราอยู่เคยทำรถมาก่อนเรารู้ดีว่าการที่มาเปลี่ยนยางหนึ่งต้องรีบไปนะครับต้องไปส่งของให้ทันเวลานะครับเรามาปุ๊บลูกค้าท่านไหนมาเนี่ยเราเร่งให้ตลอดนะครับเราไม่ได้เดินเล่นหรือว่านี้เราตั้งใจทำให้ทุกท่านแน่นอนนะครับหากท่านใดสนใจนะครับยางรถบรรทุกเรายังมีให้เลือกอีกเยอะครับเต็มร้านสต็อกมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เส้นนะครับท่านอยากได้แบบไหนมีให้ครบแน่นอนอยากเอาเยอะแค่ไหนอยากได้ราคาปิด คือเยอะเรามีราคาให้แน่นอนนะครับสำหรับศรการยางสระบุรีของเรานะครับดูคิวนะครับล้นไปถึงโน่นแล้วครับ หลังจากคันนี้อีกสองสามคันนะครับรอข้างหลังเนี่ย นะครับหากท่านใดสนใจเข้ามาดูได้ครับศรการยางสระบุรีของเราถ้ายางรถบรรทุกมีครบทุกเบอร์ทุกแบบทุกไซส์เข้ามาที่นี่ได้เลยครับ ถูกใจแน่นอนเรื่องราคาเราสู้ได้แน่นอนนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมศรการยางสระบุรีแก่งคอยของเราขอบคุณครับ